สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง New Update ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่า วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งก่อนหน้านั้นทางด้านแอฟทักษอรก็ได้โพสต์ภาพกับน้องปีใหม่เซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดในวันแม่ไปแล้ว ล่าสุดทางด้านลูกน้ำน้องสาวของนนกุลก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ ทางด้านของว่าที่ลูกสะใภ้อย่างแอฟทักษอรก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า สุขสันต์วันแม่ค่ะ พร้อมหัวใจสีน้ำเงิน เรียกได้ว่าก็เป็นโมเมนต์น่ารักมากเลยทีเดียว และสำหรับ ไอ จี ของคุณแม่นนกุลก็ได้โพสต์ภาพสุขสันต์วันแม่เช่นกัน ซึ่งก็ได้ถ่ายภาพร่วมกับลูกๆทั้งสามคน พร้อมกับคุณพ่อของนนกุลด้วย เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์วันแม่ที่อบอุ่นมากๆกันเลยทีเดียวของทั้งสองครอบครัว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ